AlexandrWang จากเด็กอัจฉริยะอายุ ยี่สิบหก ปี สู่เจ้าของ Scale เอ ไอ ที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาท เรามารู้จัก AlexandrWang ผ่าน สิบ เรื่องนี้กันครับ หนึ่ง. เป็นลูกชายของนักฟิสิกส์นิวเคลียร์ เติบโตที่นิวเม็กซิโก พ่อแม่เป็นนักวิทยาศาสตร์ในโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของรัฐบาลสหรัฐ เติบโตท่ามกลางสมการและโค้ดตั้งแต่เด็ก สอง. เริ่มเขียนโค้ดตั้งแต่ประถม เขาเริ่มต้นเรียนรู้เขียนโปรแกรมตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สิบ ปี ใช้เวลาแข่งขันคณิตศาสตร์และการเขียนโปรแกรมแทนการเล่นเกม สาม. สอบติด เอ็ม ไอ ที และลาออกตอนอายุ สิบเก้า ปี เข้าเรียน เอ็ม ไอ ที ด้านคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ ลาออกตั้งแต่ปีหนึ่งเพื่อไปก่อตั้ง Scale เอ ไอ กับเพื่อนสาวลูซี่กัว เริ่มต้น Scale เอ ไอ จาก Y Combinator Y Combinator หรือ วาย ซี คือโครงการบ่มเพาะสตาร์ทอัพอันดับหนึ่งของโลก โดยทั้งสองคนเริ่มต้นจากโน้ตบุ๊กสองเครื่อง และเป้าหมายคือป้อนสมองให้ เอ ไอ โลก ห้า. เปลี่ยน Data Labeling ให้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ Scale เอ ไอ ให้บริการข้อมูลฝึกฝนที่จำเป็นสำหรับการพัฒนา เอ ไอ และลูกค้าคือ Meta OpenAI Google Microsoft Amazon หก. ทำงานร่วมกับกองทัพสหรัฐ Scale เอ ไอ มีสัญญากับกระทรวงกลาโหมและกองทัพสหรัฐ โดยใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ภาพดาวเทียมและสนับสนุนยุทธศาสตร์ข้อมูล เจ็ด. กลายเป็นมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขากลายเป็น self-made billionaire ที่อายุน้อยที่สุดในโลก โดยมูลค่าบริษัท Scale เอ ไอ ทะลุ เจ็ดจุดสาม พันล้านเหรียญ ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองจุดหกสาม แสนล้านบาท แปด. Meta เข้าซื้อหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า Meta ของมาร์คซักเคอร์เบิร์กเข้าซื้อหุ้น Scale เอ ไอ มูลค่ารวมกว่า สิบห้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท AlexandrWang ได้ร่วมงานกับ Meta Lab เพื่อพัฒนา Super Intelligence เก้า. มีบทบาทในนโยบายระดับชาติ เป็นที่ปรึกษาด้าน เอ ไอ ให้รัฐบาลสหรัฐ และเคยเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงประธานาธิบดีทรัมป์เรื่องยุทธศาสตร์ เอ ไอ สิบ เป็นผู้นำที่นิ่งลึกไม่อวด แต่เป็นสายวิเคราะห์เน้นเบื้องหลังที่กลายเป็นเสาหลักของวงการ และนี่อาจจะเป็นคลื่นลูกใหม่ที่เขย่าบัลลังก์อีลอน มัสก์ก็เป็นได้ครับ